สวัสดีครับผมผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับหรือแอด ไอ ดี ไลน์ มาคุยกันนะครับ นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์โทรนะครับแล้วก็ นะครับวันนี้นะครับนำพระเครื่องของพระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อหนุนสุวิชโย วัดพุทธโมกพรารามนะครับ ที่เคยนำประวัติเล่าให้ฟังแล้วครับลองกลับไปดูนะครับการที่มาที่ไปนะครับและมีประสบการณ์อย่างไรนะครับใกล้ตัวนะครับก็นำมาแบ่ง นะครับนำมาให้ชมนะครับ นำมาให้ชมว่า ลองดูนะครับลองดูเองนะครับผมอยากให้ดูเองพระอุปัฏฐยะเป็นพระคู่คู่บารมีของหลวงพ่อนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับซึ่งได้มุดดินมานะครับลองไปฟังบ้านอาจารย์กาละเวกนะครับบ้านกาละเวกนะครับพูดนะครับพระพระอุปัฏฐยะนะครับรุ่นนี้เป็นจัดสร้างถวายนะครับในชำระหนี้สงฆ์นะครับเป็นคณะของอาจารย์สกลนะครับขอขออนุญาตเอ่ยถึงนะครับคณะของอาจารย์สกลมีหลายท่านเลยนะครับคณะอาจารย์สกลเช่นว่าพี่แม็กนะครับพี่นิกนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ไม่เอ่ยถึงกราบขออภัยก่อนนะครับ แล้วก็ จะเป็น ที่สร้างพระ รุ่นนี้ขึ้นมาแล้วก็สร้าง หล่อพระอุปัฏฐยะองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่เบ้อเร่อเลยใครมีโอกาสนะครับมีโอกาสให้ไปขอพรนะครับที่วัดพุทธโมกพารารามนะครับคือเขาเรียกว่าเป็นพระสมปรารถนานะครับพระอุปัฏฐยะนะครับยันอุปัฏฐยะคือยันพระสมปรารถนาแล้วถ้าเกิดไปขอพรจากองค์ที่ อยู่วัดพุทธโมกนะครับถ้าเกิดมีโอกาสนะครับดวงตกนะครับหรือว่า จะเป็น เกี่ยวกับราศีไม่ดีนะครับการงานไม่ดีหรือต่างๆให้ไปขอนะครับไปอธิษฐานขอนะครับมีคนประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เห็นผลมาเยอะมาเล่าให้ฟังนะครับไปทำบุญกับหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพารารามด้วยครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีนะครับในการปฏิบัติข้อวัดจะปฏิบัติธรรมของท่านนี้ถือว่างดงามมากเป็นพระสายป่านะครับสายป่าซึ่งมีครูบาอาจารย์คณาจารย์ที่เป็นสายป่ามาก่อนอย่างเช่นว่าสายหลวงปู่มั่นนะครับผมเอายกตัวอย่างสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นเรานี่แหละนะครับภาคอีสานนี่แหละครับแล้วท่านก็เดินเดินธุดงค์ไปเจอพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่วัดท่าซุงและ ถวายตัวนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับนำข้อวัดข้อธรรมนะครับที่การปฏิบัติติดขัดนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีท่านบอกว่ารอมานานแล้วนะเมื่อไหร่เธอจะมามาสักทีนะครับ ก็ได้กล่าวว่าหลวงพ่อหนุนจะเป็นกำลังใหญ่ในภาคอีสานหรือว่าไม่แต่ไม่ว่าถึงทุกวันนี้ใครไปกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับขออนุญาตเอ่ยถึงนะครับขออนุญาตนะครับขอกราบกราบขอเข้ามาพระรัตนตรัยนะครับ อ่าท่านก็บอกว่ามาทำไมอีสานไปกราบหลวงพ่อหนุนนะครับมามา อ่ามาทำไมอีสานไปถึงกาญจนบุรีนะครับ นะครับถ้าเกิดอยู่อีสานไปกราบหลวงพ่อหนุนนะครับท่านเป็นกำลังใหญ่ในภาคอีสานนี่ครูบาอาจารย์ระดับนี้ท่านพูดแล้วนะครับแม้กระทั่งหลวงพ่ออนันต์ก็ยังยกย่องว่าหลวงพ่อหนุนปฏิบัตินะครับการปฏิบัติของท่านนะครับยิ่งยวดนะครับถึงขั้นอุกฤษนะครับเข้าขั้นนะครับเหมือนนะครับเดินตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามหลวงพ่อใหญ่นะครับตามหลวงพ่อฤาษีนะครับที่การปฏิบัติของท่านนะครับกินน้อยนอนน้อยนะครับแล้วก็ ไม่ทำจิตให้ว่างทำการงานทุกอย่างไม่ว่าท่านจะทำโบสถ์ก็ดีศิลาแรงก็ดีนะครับท่านเอาเป็นพระกรรมฐานหมดนะครับใครไปฟังหลวงพ่อใหญ่เราพูดนะครับหลวงพ่อหนุนเดินรอยตามนะครับไม่ว่าคณาจารย์ที่ยังเหลืออยู่ในสายหลุวัด ในสายท่าซุงนะครับท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปผ่านสกลนครลงมาอีสานนะครับแนะนำนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อใจดีมากนะครับมีเมตตาจิตนะครับทีนี้นะครับเรามาชมพระอุปัฏฐยะนะครับซึ่งเป็นพระพระคู่บุญคู่บารมีนะครับนี่นะครับผมและบางคนบอกว่าโอ้ยถ้าพระเยอะขนาดนี้นะครับพระเยอะขนาดนี้นะครับ นี่ครับกลัวเป็นของเก๊ผมบอกเลยว่า ถึงผมจะมือน้อยๆนะมือแบบน้อยๆแบบนี้นะเวลากำใหญ่นะ ผมก็เท่ากันนะครับผมก็รับประกันแท้ตลอดชีพตลอดรายการทุกรายการที่นำของผมมานะครับอ่านำ ที่อยู่ในมือผมนะครับนี่นะครับผมรับประกันนะครับตลอดชีพนะครับหรือตลอดพระนิพตลอดถึงนิพพานก็ได้นะครับรับประกันให้ถึงตลอดนั้นเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับและทีนี้ผมนำเคยเล่าประวัติแล้วก็เป็นเบื้องต้นแล้วก็อ่า เล่าถึงประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เจอกับพระอุปัฏฐยะในครอบครัวผมโดยตรง แล้วก็มีหลายคนที่แนะนำมาเช่นพี่ขออนุญาตเอ่ยถึงพี่คนนี้เป็น คือก็เป็นคนที่แนะนำผมพี่คงขวัญอ่ะขออนุญาตเอ่ยถึงเลย ถ้าโกรธก็ขออภัยนะพี่เพราะพี่เป็นคนนับแนะนำผมมานะครับแนะนำให้มานะครับแนะนำให้เก็บให้ปฏิบัติพี่ท่านบอกดีมากถ้าน้องอยากทำอะไรติดขัดอะไรขอพระอุปัฏฐยะนะมีองค์เล็กๆหรือว่าได้ไปมีการสักไปมีโอกาสไปสักการะองค์ใหญ่ที่วัดพุทธโมกก็ไปนะ แม่ผมครับนี่แหละครับที่เหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่อาคลิปที่ก่อนมาได้เล่าให้ฟังครับแม่ผมจะเป็นองค์เล็กๆนะครับองค์แบบนี้แหละครับใส่กล่องแล้วก็ไปไว้บนหัวนอนท่านมีนะครับแล้วเจอประสบการณ์มากับตัวเองถึงได้พูดได้นะครับถึงเราอาจจะ ยังยังตัวน้อยๆอยู่แต่ผมก็ รับประกันเท่ากับ ตลอดชีพนะครับเท่ากับสากลเหมือนกันเอาเป็นว่านะครับโอเคนะครับเรามาคุยกันทีนี้ผมก็นำพระอุปัฏฐยะนะมาดูนะครับพระอุปัฏฐยะ นี่นะครับ พี่น้องดูนะครับ ข้างหน้านะครับพุทธศิลป์ รวย รวยคือยันพระปัทยะนะครับนี่ครับทอยอนะครับไทยะนะครับไทยะนะครับผมมาดูพุทธศิลป์นะข้างหน้าเป็นพระปางมารมารทวิชัยนะครับเป็น มารทวิชัยคือพระอ่านี่นะครับนี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ พลิกมาดูข้างหลังก็เป็นมารที่ใจกันครับหลวงพ่อหนุนนะครับนี่นะครับวัดพุทธโมกนะครับ นี่นี่นี่ดูดูข้างบนนะครับนะอ่าอ่านไม่ออกอีกละ อืม นะมะไอ อะไรนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตัวนี้เขียนนะนะครับ นะมะอะนะมะอะอุ นะมะพะทะเดี๋ยวดูก่อน นะครับว่าตัวอะไรไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจนะครับเป็นอักขระนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับนะมะ ผมว่าน่าเป็นนะมะพะทะนะครับ เป็นนะมะพะทะหรืออะไรนี่แหละครับผมขออนุญาตนะถ้าเกิดผมกล่าวผิดนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นอักขระนะครับแล้วก็เป็นข้างล่างก็เป็นหลวงพ่อหนุนนะครับวัดพุทธโมกพระรารามนะครับ นี่นะครับดูโห ที่ดูนะครับพวกลองลองดูพิจารณาดูเองนะครับ กว่าจะทำพระมวลสาร ใช้มวลสารอะไรที่ผม ผมเล่าเล่าให้ฟังคือมวลสารกระเบื้องนะครับ หลายๆอย่างเลยครับมวลสารของสมบัติพ่อนะครับ นี่นะครับพระนะครับ พระองค์นี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ มีซีลเดิมวัดนะขออนุญาต ออกจากวัดแบบนี้นะครับผู้ไปร่วมบุญนะครับและทำบุญนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะขออันนี้แบบนี้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อหนุนนะครับซีลเดิมวัดนะครับบางทีก็เป็นกล่องกล่องส่วนมากยังทำทำเสริมนะครับมีทำเสริมบ้างมีอะไรบ้างนะครับข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ ผมมาแบ่งปันเอาพูดตรงๆ ถามมาเยอะก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเอาตามนี้ ผมว่า ในในในจุดตรงนี้ถ้าเกิดว่า เนี่ยครับ ในจุดตรงนี้ผมโอเคนะ ตามนี้ตามนี้เลย นี่เลย นี่เลยตามนี้นะครับตามนี้นะครับตามนี้นะครับผมก็นะครับได้เห็นได้ชมกันแล้วนะครับก็ตามตามนี้นะครับกดไลค์ครับกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเป็นวัตถุมงคลสร้างที่มีที่มาที่ไปและมีประสบการณ์นะครับถามว่า ในเรทนี้ ไปเขี่ยกองผมว่า เขี่ยกอง เหมือนโอ้โหผมไม่อยากบอกว่าเป็นเขี่ยเท่ากับเขี่ยกองเนาะมันมันนั่นนะแต่ว่าผมผมพอใจในจุดจุดนี้ จุดนี้ผมพอใจแค่นี้ พี่ ท่านไหนสนใจ แอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกัน นะครับเบอร์โทรก็มีแอด ไอ ดี ไลน์โทรมาเลยนะครับมีร้อยองค์นะครับ ประกันนะครับเหมือนกันนะครับตามสากลนะครับตามสากลเลยนะครับ พวกผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับรับผิดชอบหมดนะครับ ถ้าเกิดว่า ว่าเก๊ว่าอะไรแต่ไม่มีเก๊ครับไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับถึงนะครับผมไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มี แต่อนาคตภาคหน้าภายภาคหน้าไม่แน่ ครับผม ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ที่ผมเล่ามาแหละครับถ้าเกิดใครมีโอกาสไป ผ่านไปสกลหรือมาลงมาอีสานพี่ๆขับรถมาลงมาอีสานเนี่ยให้ไปทำบุญกับหลวงพ่อนะครับไปขอพรพระอุปัฏฐยะนะครับเลยมาพักเขาใหญ่อะเขาใหญ่มาเลยลงมาสกลนครนะโอ้โหไปดูริมอะไรนะ ท่าอุเทนไหม ผมไม่แน่ใจนะขออนุญาตขออนุญาตถ้าเกิดผมกราบผิดขออนุญาตนะไปชมฝั่งโขนก็แวะมากราบขอพรนะครับขอพรสักการะนะครับพระอุปัฏฐยะนะครับซึ่งเชื่อว่ามีความ เขาเรียกว่าพระสมปรารถนาเอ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 าง่ายๆครับและหลายคนไปขอก็เห็นเห็นผลนะครับเห็นผลทันตาเลยนะครับเห็นผลเลยนะครับใครที่ การงานทุกอย่างปัญหาในชีวิตลองนะครับไปขอพรท่านดูนะครับเผื่อท่านเมตตาถ้าไม่เกินกฎแห่งกรรมแล้วนะครับและอย่าลืมไปทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยครับท่านเป็นพระสุปฏิปันโนในยุค ในยุคนี้ก็ว่าได้นะครับแล้วก็ท่านก็ข้อวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดเหมือนอาจารย์คัมภีร์นิวนะครับโอ้ท่านก็ทำงานขึงขังครับทำเป็นกรรมฐานครับ เอาการงานทุกอย่างเป็นกรรมฐานดูทีวีก็เป็นกรรมฐาน ใครบอกว่านั่นครับอ้างอิงจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ครับวัดท่าซุงท่านบอกเลยทำงานเป็นกรรมฐานทำบททำนั่นเพื่อไม่ให้จิตว่างนะครับท่านเปรียบถึงขั้นแบบโอ้สุดยอดนะครับในการที่ท่านปฏิบัติข้อวัดนะครับทำเองทุกอย่าง พระจารย์เองอ่ะพอว่างมาจารย์พระอ่ะไม่มีเวลาว่างเหนื่อยหายเหนื่อยหน่อยไปทำงานนะครับทำงานก็ขึ้นรถขึ้นโอ้แบ็คโฮ ลงนู่นอ่ายกเองหมดเองครับจนตอนนี้นะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งที่อาจารย์นุชาท่านไปได้ถ่ายทำมาทำพีนิวขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับถ้าเกิดยังไงก็ขอขออนุญาตนะครับเพื่อเผยแพร่นะครับเพื่อเผยแพร่ในการ พระสุปฏิปันโนและเป็นข้อวัดการปฏิบัติหรือการพัฒนา เขาเรียกว่าการพัฒนาพัฒนาการ ที่ ทำเพื่อพุทธศาสนานะครับผม หลวงพ่อท่านทำนะครับแล้วก็ ฉลองศรัทธาญาติโยมคำว่าฉลองศรัทธาโยมโยมไปทำบุญก็หลวงพ่อก็มีเวลานะครับต้องรอหลวงพ่อก่อนหลวงพ่อก็มีเวลาใครผ่านไปผ่านมาและช่วงนี้มีงานปริวาสกรรมกรรมปริวาสกรรมด้วยนะครับในเดือน เดือนหน้านะครับใครมีโอกาสได้ผ่านไปอย่าลืมนะครับปริวาสกรรมเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับผมก็ได้ทำบุญครับได้โอน ได้โอนได้จองวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับได้โอน จองวัตถุมงคลหลวงพ่อในจำนวนเงินหนึ่งผมไม่บอกนะจำนวนเท่าไหร่นะครับ นะครับทำกับหลวงพ่อเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเราก็อยาก มาใครอยากทำหรือยังไงก็ อยากทำบุญก็ขึ้นรถมาหรือว่ายังไงก็ต้องหาช่องทางในการโอนออนไลน์ก็ดีนะครับมีบัญชีวัดหรือว่าบัญชีพระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยตรงก็ดีลอง search ในเน็ตดูนะครับลองหาดูนะครับทีนี้นะครับผมก็มาเล่าเล่าให้ฟังนะครับใครอยากที่จะ อ่าอยากทำบุญนะครับกับหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับแนะนำนะครับหรือมีโอกาสผ่านไป ผ่านไปนะครับ ผ่านไปทางนู้นก็อย่าลืมไปขอพรนะครับช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงปริวาสนะครับแล้วก็อย่าลืมไป ทำ ถ้าเกิดว่าไปขอพรพระปัทยะแล้วไปกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะครับทำบุญทำบุญรอทำบุญถวายนะครับเพราะเป็นยังเป็นวัดที่ พูดตรงๆยังเป็นวัดที่ ยังต้องการกำลังทรัพย์นะครับกำลังทรัพย์ของ ศรัทธานะครับคณะศรัทธานะครับอุบาสกอุบาสิกานะครับที่ต้องการทำบุญกับหลวงพ่อนะไปทำกับตัวท่านเองได้เลยนะครับผมครับผมก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็ว่าจะขึ้นไปนะครับ <coughs> ทีนี้ผมก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องพระปัทยะนะครับใครที่ว่านั่นครับตามนี้เลยครับตามนี้นะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับผมมีให้ร้อยองค์นะครับหนึ่งร้อยองค์นะครับทักมานะครับจะปิดกี่องค์ก็ก็ว่ากันมานะครับหรือว่าจะยกหมดก็ก็ได้นะครับ แล้วเอาไว้ไปแจกนะครับเป็นของชำร่วยนะครับ ช่วงปีใหม่หรือเทศกาลมันอะไรก็ได้นะครับที่ที่ในวาระงานบุญนะครับถือว่าส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดเดินเท้าขาดดีกว่าเราไปนั่นเนาะไปนี่คือมีมวลสารวัดท่าซุงแล้วมีมวลสารดีนะมวลสารแน่นนะครับ เข้าพิธีด้วยครับโอ้นะครับผม ถือว่าคุ้มนะ <laughs> ส่วนตัวผมนะครับอันนี้คือผมเล่าให้ฟังนะครับผมก็เลยมาแบ่งปันนะครับลองพิจารณากันดูว่าถ้าเกิดว่า ยังไงชอบให้กดไลค์นะครับกด Subscribe แอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับไปทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะครับ แล้วก็มีการปฏิบัตินะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม